มาท่าน กูดอะไรแน่กูดอะไร อ๋อเห็นไหมขนาดเตรียมกันอย่างดีเลยนะอีกครั้งหนึ่งอ่ะหัวหน้านั่งลงก่อนอ่ะหัวหน้าบอกใหม่ ไม่ประทับใจ Good morning, how are you? I'm fine, thank you. Sit down, please. โอเค วันนี้เราก็ทำไมคะ พบกันในวัน Thursday วันนี้เราจะพบกันเป็นวัน วันสุดท้ายของเทอมนี้ วันนี้เราจะปิดกล้องของวิชา ภาษาอังกฤษแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นท้ายชั่วโมงนี้เดี๋ยวเราจะมีทดสอบสิบข้อนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็คือถ้า งานอ่าสะสางงานนิดนึง ใครที่ยังคิดว่าตัวเองยังส่งงานคุณครูไม่ครบ นะคะ เพราะว่าคุณครูได้ทำไมคะลูก อ่า ได้ใส่คะแนนแล้วก็ทำไมคะ ตามเลขที่ตามคนไว้ให้แล้วว่าใครขาดงานชิ้นไหนคุณครูแจ้งไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดไว้ที่ห้องของนักเรียนเองแล้ว เพราะฉะนั้นนักเรียนจะรู้ว่างานชิ้นไหนที่ใครยังขาดคุณครูอยู่ ก็ตามมาส่งคุณครูนะคะ คะแนนก็จะได้ทำไมคะ ครบถ้วนแล้วก็ไม่ขาดหายช่องใดช่องหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่ได้มาบางคนบอกว่าไม่ได้มา ไม่ได้มา นักเรียนก็ต้องทำงานส่งด้วยใช่ไหมคะ อ่า ไม่ใช่บอกว่าวันนี้หนูไม่ได้มาค่ะ หนูลาป่วย คุณครูบอกแล้วว่าถ้าเราป่วยเวลาเรากลับมา เราก็จะต้องถามว่า อืม เมื่อวานนี้เรียนอะไรบ้าง เราก็ต้องถามเพื่อน มีการบ้านไหม มีงานไหม หรือมาหาครูประจำวิชาว่า คุณครูคะ เมื่อวานนี้หนูไม่ได้มาโรงเรียนค่ะ คุณครูมีการบ้านไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ต้องมาถาม ไม่ใช่ว่าหนูบอกว่าหนูไม่มาโรงเรียนแล้วหนูไม่ทำงานเลยไม่ได้นะคะ ทำงานย้อนหลังได้ คุณครูก็ตรวจให้คะแนนเหมือนกันนะคะ ให้คะแนนเหมือนเดิมไม่ได้หักเลยนะคะ แต่ต้องส่งงานด้วยนะคะ เพราะว่าเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยนี่ทำไมคะ เป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ต้องอนุโลมกันไป แต่งานก็ต้องส่งใช่ไหมคะ อ่า ตอนนี้ไปดูที่สไลด์เลยค่ะ ก็ยังอยู่ใน Planting and Farming อยู่นะคะ What day? What day is today? Today is Thursday. Today is Thursday. วันนี้เป็นวัน อ่าพรุ่งนี้เป็นวัน มาโรงเรียนไหมคะ มาไม่มา มายังมาอยู่นะ เพียงแต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ย ปิดแล้วแค่นั้นเองแต่อันอื่นยังทำไมคะ ยังไม่หมดนั่นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าบอกว่าพรุ่งนี้ไม่มาโรงเรียนแล้วคุณครูบอกว่าปิดกล้องและปิดกล้องภาษาอังกฤษนะคะ วิชาเดียว ต่อไปค่ะ Let's sing together ไปกับเพลงนี้ดีกว่าค่ะ
Hello, hello, how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. I hope that you are too. Walk, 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 please walk, walk and walk. Run, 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 please run, run and run. It's very fun. Run, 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 walk, walk. It's very fun. Walk, walk, run, run, run. Walk, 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 please walk, walk and walk. Run, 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 please run, run and run. It's very fun. Run, run, run.
Walk walk it's very fun. Walk walk run run run.
อ้าวพอเลย อ้าวทวนคำศัพท์ค่ะพร้อมกันเลยค่ะ